25 สิงหาคม 2562 นายพลสิงห์แสนสุข ประธานมูลนิธิอิสระศูนย์พญาอินทรีได้นำนายเดชหรือว่าโอ๊ตนามสมมติเป็นนักศึกษาระดับชั้นอาชีวศึกษาชั้นปีที่ 1ของมหาวิทยาลัยราชมงคล พร้อมด้วยผู้เป็นพ่อพากันเดินทางไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลสามเสนในแจ้งความรุ่นพี่ข้อหาว่าถูกรุ่นพี่ทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บเพื่อให้ดำเนินคดีกับรุ่นพี่สถาบันเดียวกันในข้อหาทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ
อาจารย์ต่างๆว่าจะต้องพยายามทำไงให้น้องคนนี้ออกมาพูดให้ได้ อย่างน้อยประเด็นที่หนึ่งคนที่กระทำการเนี่ยจะได้หยุดกระทำกับคนอื่นต่อไปสองน้องไม่กล้าไปโรงเรียนเลย น้องเดชที่ผมใช้ชื่อสมมุติเนี่ยน้องเดชไม่กล้าไปโรงเรียนนะครับแล้วก็แอบพ่อด้วยไม่บอกพ่อจนพ่อรู้เรื่องขึ้นมาดูจากร่างกายแล้วเรื่องกายเนี่ยน่วมไปทั้งตัวแม้แต่ถ่ายรูปก็ไม่ให้กล้า นึกออกไหมทั้งคลิปก็ไม่ให้กล้านั้นวันนี้เราใช้เวลาในการกล่อมเขาไม่ต่ำกว่า3 วัน